สวัสดีครับเพื่อนๆผมวายแลบสิบสามครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมพาเพื่อนๆนะครับมาดูมะละกอแขกนวลดำเนินนะครับ สำหรับมะละกอสายพันธุ์แขกนวลนะครับ ก็คือสายพันธุ์นี้ จะมีลักษณะเด่นไปทางมะละกอตำนะครับสำหรับการตำมะละกอถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งเลยนะครับในตัวนี้เนื่องจากที่เนื้อของเขานะครับ เนื้อของมะละกอจะดูดซึมกับพวกน้ำปลาร้าหรือหรือเครื่องปรุงได้ง่ายแล้วก็อร่อยนะครับจึงเป็นจุดเด่นนะครับถ้าเกิดเป็นมะละกอตระกูลพวกเลดเลดี้หรือพวกฮอลแลนด์พวกเนี้ยลักษณะของเขาจะมีลักษณะที่แข็งจะไม่ค่อยซึมน้ำเวลาตำหรือเวลาคลุกเครื่องหรือเวลาไปยำจะไม่เหมาะนะครับก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับสำหรับตัวกินสุกนะครับตอนนี้ที่ผมชอบที่สุดก็คือสายพันธุ์เลดเลดี้นะครับแล้วก็เป็นมะละกอตำผมจะชอบพวกแขกนวลดำเนินอะไรพวกนี้นะครับ จะมีลักษณะที่อร่อยมากกว่านะครับเพื่อนๆลองเอาไปชิมได้ด้วยนะครับแล้วก็อีกสายพันธุ์นึงนะครับที่เป็นมะละกอที่กินค่อนข้างที่จะอร่อยก็จะเป็นมะละกอโบราณเรานะครับที่เป็น ลูก ต้นใหญ่ๆนะครับที่คนปีนได้ตัวน่ะยางจะเยอะแต่ว่า คนสำหรับที่เอามาล้างแล้วก็เอามาตำเนี่ยจะมีลักษณะที่มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ของเขาก็อร่อยอีกแบบหนึ่งนะครับผมเอามาปลูกแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ มะละกอตัวเนี้ยเป็นมะละกอที่ผมแต่งสาวมาแล้วสี่ครั้งนะครับอายุเวลาอยู่ประมาณที่ สี่ปีนะครับอายุเวลาอยู่ที่ประมาณสี่ปีทุกๆหนึ่งปีเวลาที่สุดคอนะครับสุดคอแบบไหน สุดคอเนี่ยก็คือเริ่มแล้วนะครับที่จะสุดคอ สำหรับตัวนี้นะครับ เนี่ยผมก็มองแล้วว่าเริ่มที่จะสุดคอเนี่ย สำหรับสุดคอเมื่อไหร่เสร็จปุ๊บผมก็จะเริ่มตัดแล้วนะครับ พอตัดตัวนี้เสร็จปุ๊บ ผมก็จะมีตัวนี้ต่อที่ผมเตรียมไว้ อีกสองกิ่งนี้ สองกิ่งนี้สองกิ่งนี้ผมจะเลือกแค่หนึ่งกิ่งนะครับเลือกแค่หนึ่งกิ่ง เพื่อที่ให้มะละกอไม่โทรมนะครับสำหรับมะละกอที่อายุเวลาที่ผ่านไป สี่ห้า ปีแล้วนะครับไม่ควรจะเก็บไว้เยอะจนเกินไปนะครับเนื่องจากธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริม จุลธาตุมหาธาตุต่างๆที่อยู่ในดินหรือเราปรุงในรูปแบบของ ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักต่างๆนะครับ จะไม่สามารถนะครับทำให้มะละกอดกแบบนี้ได้นะครับนี่ก็เป็นสูตรแล้วก็เป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ ผมนำมาใช้แล้วประสบผลสำเร็จในแบบของผมนะครับเพื่อนๆอาจจะมีในรูปแบบการทำของเพื่อนๆก็เอามาแชร์ให้กับผมนะครับผมจะได้ไปแชร์ต่อให้กับเพื่อนๆคนอื่นนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าดกแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆมีลักษณะที่ดกแบบนี้เราควรนะครับควรที่จะใช้ไม้นะครับมาค้ำแล้วก็ยึดต้นไว้นะครับ ดูลักษณะถ้าเราไม่ยึดต้นนะครับ จะมีปัญหามาก แล้วปล่อยให้มะละกอดกๆอย่างนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆดูสังเกตดูสีผิวของมะละกอนะครับ ถ้าเราไม่ไม่บำรุงพวกปุ๋ยแล้วก็น้ำให้ดีนะครับ ตัวนี้ก็จะเริ่มแห้งเหี่ยว แล้วก็ส่งผลให้ลูกหนึ่งไม่อร่อย หรือสองอาจจะตายก่อนที่มะละกอเราจะเก็บไปรับประทาน หรือผลผลิตอาจจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะได้แค่ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะไม่เต็มร้อย การดูแลรักษาก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเพื่อนๆ สำหรับตัวนี้นะครับ การบำรุงรักษาของผมนะครับ ลดน้ำนะครับ ก็คืออาจจะเป็นวันเว้นวันนะครับ แต่ลดครั้งหนึ่งนะครับ ผมจะลดอยู่ประมาณสักสิบลิตรนะครับ แล้วผมก็จะขุดตรงนี้เป็นหลุมนิดนึง แบบนี้นะครับ เป็นหลุม ตัวนี้จะขุดเป็นหลุมนิดนึงนะครับ เพื่อให้มะละกอตัวนี้นะครับ เพื่อให้มะละกอตัวนี้ เขาเป็นหลุมแบบแอ่งกระทะนะครับ แล้วก็ขังน้ำไว้นะครับ และรูปแบบการปลูกของผมนะครับ ผมจะยกเป็นร่องหลังเต่านะครับ อย่างต่ำๆหนึ่งฝ่ามือนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูแนวลาดนะครับ อย่างต่ำๆหนึ่งฝ่ามือ แล้วก็ไปขุดตรงนี้ลึกลงหน่อยสักประมาณสักสองข้อมือก็ได้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ ใส่พวกปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยที่ผมใส่นะครับ ผมก็ใส่เป็นขี้วัว แต่เป็นขี้วัวหมักนะครับ ใช้ขี้วัวเป็นขี้วัวหมัก ผสมกับลำนะครับ สองอย่าง ทำการหมักอยู่ประมาณหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนเสร็จปุ๊บแล้วผมก็จะมา เอามาลดนะครับ อัตราการลดของผมถ้าเป็นไม้ที่ว่าเป็นไม้ทรง ผลไม้ทรงพุ่มอย่างนี้นะครับ เป็นผลไม้ที่ค่อนข้างที่จะโตไม่ใช่พืชผักนะครับ ผมก็จะใส่เยอะหน่อยนะครับ อยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็น้ำอีกประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ดูลักษณะด้วยนะครับของดิน ถ้าดินเราดีนะครับ ดินเราดีเราอาจจะใส่น้อยลงหน่อยก็ได้นะครับ หรือใบไม่โทรมพวกนี้นะครับ แต่ถ้าใบมีลักษณะเริ่มเหลืองแล้วนะครับ เหลืองหรือหงิกงอนะครับ เหลืองอย่างเงี้ย เริ่มมีใบเหลืองๆเงี้ย เพื่อนๆสามารถที่จะใส่เพิ่มได้นะครับ จาก สามสิบ ก็เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะไม่มีสูตรตายตัวให้ดูลักษณะของต้นไม้เป็นหลักเลยนะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับ มันเป็นการแชร์ที่บอกสูตรเป๊ะๆไม่ได้นะครับ เพื่อนๆต้องลองสังเกตดู อย่างพวกบางอย่างนะครับ ที่มีใบเริ่มหงิกเริ่มงอเริ่มอะไรแต่นี่ใบสวยดีนะครับ เพราะว่าน้ำถึงปุ๋ยถึงนะครับ ผมจะใส่ไปเรื่อยๆ แต่ถ้ามีลักษณะที่ใบเขียวๆอยู่แล้ว ใบอย่างเงี้ยใบเขียวๆอยู่แล้ว แล้วเราเร่งปุ๋ยมากจนเกินไป ใบจะมีลักษณะเหลืองคล้ายๆอย่างนี้เลยนะครับ เหลืองหรือใบจะมีลักษณะเหลืองๆคล้ายๆอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่ใช่เหลืองแค่ใบเดียวนะครับ อาจจะเหลืองหลายใบ ทำถ้าเราสังเกตดูเราจะรู้เลยว่าเริ่มผิดตาละ เพื่อนๆนะครับ ก็ลดปริมาณลงนะครับ หรือ หรือ ในอาทิตย์หนึ่งเพื่อนๆอาจอาทิตย์หนึ่งเพื่อนอาจจะใส่ปุ๋ยสักสี่ครั้ง เพราะว่ามะละกอเนี่ยเวลาติดลูกเนี่ยเขาดูดปุ๋ยแล้วก็ชอบน้ำมาก อาทิตย์นั้นเพื่อนๆอาจจะใส่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็วิธีการแก้นะครับ ถ้าเกิดว่าใส่ปุ๋ยเยอะจนเกินไปนะครับ ให้เพื่อนๆอัดน้ำนะครับ จากที่ประมาณเคยใส่ สิบ ลิตร ก็ใส่ไป ยี่สิบ ลิตร แล้วก็ใส่ สองถึงสาม วันนะครับ เป็นการลดปริมาณความจืดของปุ๋ยลงนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวแก้เร่งด่วนเลยนะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆนะครับ ถ้าไม่ได้ปลูกในระบบอินทรีย์นะครับ ไม่ได้ปลูกในระบบอินทรีย์ ผมขอแนะนำว่าให้เพื่อนๆใส่ปุ๋ยสูตร สิบห้า สิบห้า นะครับ ถ้าเพื่อนๆปลูกแบบอินทรีย์ผสมเคมี ผมจะเป็นคนที่เรียนรู้ทั้งอินทรีย์แล้วก็เคมีนะครับ สำหรับเพื่อนๆถ้าถ้าเกิดจะใส่พวกเคมีนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ ให้เพื่อนๆใส่พวกปุ๋ยสูตร สิบห้า สิบห้า เสมอนะครับ เพราะอะไรถึงใส่ปุ๋ย สิบห้า สิบห้า เสมอ เพราะว่าไนโตรเจนตัวแรกก็คือเขาจะเริ่มระเหิดระเหยออกไป มันจะไม่เยอะ แล้วมะละกอของเราในช่วงฤดูกาลที่เป็นฤดูกาลฝนหรือหนาวเนี่ย มันจะมีน้ำหมอกมีอะไรพวกนี้อยู่ จึงไม่ต้องการมากนะครับ แต่ว่าฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมจะเป็นตัวที่ละลายได้ยากนะครับ เป็นตัวที่ละลายได้ยาก ถ้าเราใส่ปุ๋ยในสูตรที่ ฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมเยอะ ไอตัวเนี้ยเขาจะตกค้างในดินมากจนเกินไป ทำให้ดินเราเป็นพิษ แล้วก็เวลาที่เราจะมาปรับปรุงทำพวกปุ๋ยอินทรีย์นะครับ จะค่อนข้างที่จะยาก เราควรใส่ปริมาณที่อาทิตย์หนึ่งนะครับ สักหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนอาทิตย์หนึ่งใส่สักประมาณสักหนึ่งช้อนกินข้าว แล้วก็ใส่ด้วยปุ๋ยคอก ขี้วัว ลงไปสักประมาณสักหนึ่งกิโลนะครับ เป็นการทำให้ดินไม่เสียนะครับ สามารถที่จะ กินผลผลิตหรือได้ต่อไปนะครับสำหรับฟอสฟอรัส ฟอสฟอรัสก็จะเป็นตัวเร่งรากนะครับ แล้วก็โพแทสเซียมจะเป็นตัวเร่งความหวานเร่งทำให้ผลใหญ่นะครับ แต่ว่านะครับในส่วนที่ผมปลูกนะครับ ส่วนตัวเนี้ยผมจะเป็นใส่เกี่ยวกับพวกปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนะครับ เพราะว่าผมจะไม่เอารูปทรงลักษณะที่แบบสวยแบบ ดกจนเกินไป แต่ผมเน้นความอร่อย เพราะผมไม่ได้ปลูกขายนะครับ ในตัวนี้ส่วนมากผมก็จะปลูกมาทำคลิปแล้วก็แจกให้กับเพื่อนๆนะครับ ที่สนใจ ที่รู้จักกันนะครับ ที่รู้จักกันหรือเป็นญาติเป็นอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะแบ่งให้ไปรับประทานนะครับ แต่นะครับ สำหรับการปลูกมะละกอ ถ้าเกิดว่าเราปลูกมะละกอ ที่อายุเวลาที่อยู่ประมาณห้าปีนะครับ ถึงเราจะแต่งสาวได้นะครับ แต่ในการแต่งสาวของมะละกอ ก็จะมีข้อเสียอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราแต่งสาวได้เฉพาะส่วนที่เป็นต้นนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ ผมแนะนำว่าส่วนที่เป็นต้น ต้นตัวนี้ เราสามารถตัดมาแล้วแต่งได้ แต่รากเราไม่สามารถที่จะแต่งสาวได้นะครับ ไม่สามารถที่จะแต่งสาวได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่จะมีการแต่งสาวรากอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการแต่งสาวรากคืออะไร วัด ขนาดนะครับ ออกมาประมาณ หนึ่ง เมตร หรือเมตรยี่สิบนะครับ อ้อมทรงพุ่มเลยนะครับ ให้เพื่อนๆพรวนดิน ทำให้รากฝอยรากแขนงของเขานะครับสำหรับรากฝอยรากแขนงของเขาเนี่ย ให้ขาดแต่รากหลักที่เขาอยู่เมตรหนึ่งลงไปหาต้นเนี่ย ตัวนี้จะไม่ขาด เวลาที่รากฝอยรากอะไรพวกนี้เขาขาดเสร็จปุ๊บเขาจะสร้างขึ้นมาใหม่ เราพรวนดินเสร็จปุ๊บเราใส่พวกปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักที่เรามีแล้วรดน้ำ แล้วถมปริมาณให้สูงขึ้นมาประมาณสัก หนึ่งข้อมือถึงสองข้อมือเรา ตัวเนี้ยจะทำให้รากฝอยฟูขึ้นมาใหม่ เป็นการแต่งสาวรากนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดปลูกอายุเวลาอยู่ประมาณ ห้า ปีขึ้นไปแล้วนะครับ ห้า ปีขึ้นไปแล้วดินเราอาจจะจืด เราควรที่จะย้ายต้นนะครับ อย่างตัวนี้ เราควรที่จะย้ายต้นอย่างตัวนี้มาปลูกสำรองไว้เลย ห่าง ห่างกันสักประมาณช่วงหนึ่ง สักประมาณสองเมตร แล้วก็มาปลูกทิ้งไว้ต้นนี้ต้นหนึ่ง แล้วก็อีกต้นหนึ่งนะครับ หลังจากตัวนี้ไปที่ผมทดลองนะครับ ผมจะ อาจจะเอาต้นนี้ออกเลยนะครับ เพราะว่า ต้นน่าจะมีความโทรมและการดูดซึมอาหารก็คือจะน้อย มันจะทำให้เราเปลืองปุ๋ยเปลืองอะไรต่างๆ ผมก็มาปลูกอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่อยู่ติดกันนะครับ คือต้นนี้ เริ่มออกละ ต้นนี้เริ่มออกละ ก็จะใช้ตัวนี้นะครับ เป็นตัวทดแทนสำหรับ ต้นใหญ่ในต่อไป ถ้าผมดูลักษณะว่า ต้นเนี้ยเริ่มจะดูดปุ๋ยเริ่มอะไรไม่พอแล้ว แล้วก็ผมมาดูกิ่ง ดูทรงของต้นไม้พวกเนี้ย ก็คือไม่มีความเขียวไม่มีความสด เริ่มมีความแห้ง ทั้งนั้นที่เราใส่น้ำใส่ปุ๋ยลงไปแล้ว ผมก็จะมาใช้ต้นนี้นะครับ เป็นต้นต่อไปแล้วก็โละต้นเก่าออก สำหรับผม หวายแล็บ สิบสาม นะครับ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับสำหรับคนชอบทานมะละกอ ปลูกมะละกอชอบทำการเกษตร หรือปลูกต้นไม้ไว้ในบ้านนะครับสำหรับผมหวายแล็บสาม ขอลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ